สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพามาชมการใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวันว่ามีส่วนใดบ้างที่สามารถนำไปใช้ได้นะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนดิฉันนางสาว Anothai Kaewna 1เลขที่ 16 คลิปวิดีโอนี้จะนำเสนอคุณครูกมลพรเชื้อทองค่ะ มาดูในสวนกันเลยว่าจะมีพืชผักสวนครัวอะไรบ้างค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันเลยว่า ในนี้จะมีพืชผักสวนครัวอะไรบ้างขมอน อันนี้นะคะ จะเป็นผักกาดเขียวที่ ภายในครอบครัวปลูกกันเอง โดยมีส่วนร่วมในการปลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีค่ะ ไม่มีสารปลอดสารพิษ ปลูกโดยน้ำล้วนๆรดน้ำทุกวันค่ะ อันนี้เป็นคะน้าฮ่องเต้ค่ะ ตัวนี้นะคะผักบุ้งค่ะบำรุงสายตา
อืม
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูต้นมะนาวที่ไร้เมล็ด เป็นมะนาวมีน้ำเยอะมาก นี่ค่ะ มาดูกัน ลูกนะคะจะอยู่ตรงนี้ โอเคค่ะ จากที่เราไปดูแปลงผักตรงนั้นนะคะ เราจะมาดูตรงนี้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสับปะรดนะคะ สับปะรดเราจะมีประมาณ 6 กว่าต้นได้ค่ะ แล้วก็จะเป็นนี้เป็นต้นกระเจี๊ยบค่ะ ค่ะ ตามมาค่ะ อันนี้จะเป็นต้นใบกะเพรานะคะ โอเคค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะ จะเป็นดูขุดบ่อปลานะคะ บ่อปลาทับทิมปลานิลอะไรเงี้ยค่ะ เราจะไปดูอีกบ้านหลังหนึ่งของเราค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลานะคะ อันนี้จะเป็นบ่อปลานิลค่ะ อันนี้จะเพาะพันธุ์เอง เป็นไงบ้างคะสำหรับวิดีโอเป็นการเรียนรู้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ วิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และให้คะแนนหนูเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ